สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องลูกหมีนั่นเอง ลูกหมี ลูกหมีพาทัวร์หรือลูกหมีอะไรสักลูกหมีเนี่ยแหละ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาดูเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกไม่ได้ดูสิ เราจะมาพาเออดูถูกแล้ว เราจะมาพาทุกคนดูของจิ๋วในบ้านกันนะคะ เพราะบ้านเรามีเยอะมากๆ แล้วก็ทุกคนก็น่าจะอยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงมีเยอะเนาะ เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนชอบเล่นบาร์บี้ค่ะ แล้วก็อยากมีของกระจุกกระจิกให้บาร์บี้ใช้ เป็นของชิ้นเล็กๆ ที่พอดีกับมือบาร์บี้ พี่ก็เลยไปหาที่จตุจักรกันมานะคะสำหรับคนที่ซื้อของแบบนี้เหมือนกันแล้วยังมีข้อสงสัยว่าเออทำอย่างนี้ได้เปล่าทำอย่างนี้ได้เปล่าวันนี้ก็จะมาเฉลยกันเลยค่ะ นี่ มาเริ่มกันที่สตาร์บัคนะคะ มาค่ะสตาร์บัคอันแรกที่เราอยากรีวิวมาก เพราะว่าตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ย เราเพิ่งมารู้เมื่อวานนะคะ เราเพิ่งมารู้เมื่อวานนะอุ๊ยไม่เห็น เราเพิ่งมารู้เมื่อวานนะทุกคนว่ามันเปิดฝาได้ นี่เดี๋ยวเราจะไปเปิดฝาให้ดูนะคะโอ๊ยกดตรงนี้เลย นี่มีกาแฟอยู่ข้างในด้วยนะคะ นี่มีฝาด้วย คือรายละเอียดดีมากๆเลยนะนี่ มีสตาร์บัคด้วยนี่เห็นไหมโฟกัสดิ นี่ก็จะเป็นอะไรสักแล้วก็มีที่เขียนชื่อด้วยนะคะนี่เขียนชื่อเขียนไซส์อะไรประมาณนี้ เฮ้ย ตกใจ แม่นี่แม่เราเองนะทุกคนหนูกำลังรีวิวอันนี้อยู่แม่เนี่ยอันเนี้ย เพราะว่ายังไม่มีคนรู้ว่ามันเปิดฝาได้ โอ๊ยอะไรอีกอ่ะ
พามพาม
พามพามสวัสดีค่ะดี
สวัสดีครับผม
พอเรารีวิวอันนี้เลยใช่ไหมทุกคน ยิ้มให้กล้องหน่อยสินั่นก็คือพ่อแล้วนั่นเองนะคะชื่อเคน มีความแอบชำรุดนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีการหลุด ถ้ามันหลุดเดี๋ยวทุกคนก็ค่อยๆซ่อมพี่วิธีการซ่อมพี่น่ะเหรอทำเงี้ยทุกคนเนี่ยถูๆอย่างเงี้ยมันก็จะติดแบบนี้ มันก็จะติดประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวนี่คืออะไรอ่ะ
ดูข้าว
เดี๋ยวดีดังเฮ้เฮ้เดี๋ยวดีดังพอแล้วค่ะทุกคน โอเคทำมันต่อกันป้าหนูถามหน่อยอันนี้คืออะไรอ่ะ ในสตาร์บัคอ่ะคือน้ำอะไรในสตาร์บัคอ่ะ อันนี้ถามพ่อผู้เคยกินสตาร์บัค
น่าจะเป็นกาแฟ
ใช่กาแฟดิ
เออ
แน่ใจนะดิ
สี ก็กาแฟมีวิปครีมไหมล่ะ
ไม่มีนะ
ไม่ใส่มาก็เป็นช็อตเป็นไอ้นี่ไงเอสเปรสโซ่
ชา เอสเปรสโซ่เหรอโอเค
เออไม่ก็เป็นชามะนาว
หนูเดาว่าชามะนาวอ่ะ มีน้ำแข็งด้วย ที่เราบอกว่ามีน้ำแข็งด้วยเผื่อทุกคนยังไม่เห็น ตั้งไว้ อยู่ไหนแล้วเนี่ย เห็นไหมทุกคนในก้อนเกล็ดๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นอะ มีหลอดด้วยนะคะ หลอดทำมาจากลวด หลอดได้นะ เรามีหลายแก้วนะคะ มีแก้วหนึ่ง หลอดสีม่วง เรามีหลอดสีแดง2อัน หลอดสีเหลือง1อัน แล้วก็หลอดสีม่วง1อัน อันนี้เป็นพวกปั่นๆต่างๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นนมชมพูปั่นใส่วิปครีม น่ากลัวมากเลย เอ้ย น่ากลัวอะไรล่ะ น่ารักมากเลย พูดผิด พูดผิด หลอดสีเขียวนะคะ คืออันที่มันเกี่ยวกับปั่นเนี่ย มันจะเป็นหลอดสีเขียวหมดเลยเห็นไหม ซื้อจากจตุจักร เหมือนกันนะคะ รายละเอียดเขานุ่มด้วยนะเนี่ย วิปครีมอะนุ่มด้วย นุ่ม นี่เราก็จะไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ต่อไป เราจะโชว์นี้นะคะ มัทฉะสีเขียว เป็นหรือเรียกทีว่าเป็นชาเขียวก็ได้ ใส่วิปครีมเหมือนกันเลย ถ้าคนสีมันก็จะ drop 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 นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นอีกตรงนี้แล้วกันนะคะ เป็นเหมือนชานมนะคะ น่าจะเป็นน้ำพวกลาเต้อะไรประมาณนี้มั้ง ไม่ค่อยรู้เรื่องกาแฟเหมือนกัน นี่ก็จะมีวิปครีมเช่นกัน หลอดสีเขียวเหมือนเดิม หลอดนี้จะแบบเป็นแบบ ไม่ออกแข็งๆเหมือนอันเนี้ย อันนี้มันจะออกแข็ง อันนี้ก็เหมือนกัน จะเป็นแบบเหมือนโกโก้อะไรประมาณนั้น ถ้าคนสีก็จะ drop เหมือนกันนะคะ โอ๊ย เมื่อย เมื่อย โอ๊ย เมื่อยมือ ใช้มือนี้ถือกล้อง เมื่อกี้ใช้มือนี้ถือกล้อง เมื่อกี้ก็ใช้มือนี้รีวิวไง มือ ก็เลยขอเปลี่ยนมือหน่อย เมื่อย อันนี้ ต่อไปนี้จะไม่ใช่ของที่เราซื้อจากจตุจักรนะคะทุกคน อันนี้จะซื้อ เอ้ย ได้มากับปากกานะคะ ทั้งสองอันเลยนะ จะเป็นชาไข่มุกเนาะ มีมุกให้ด้วย แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นน้ำแบบพวกน้ำ เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำอัญชันละมั้งเนี่ย ฟ้าๆหน่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น สีชมพู ก็สีชม ทุกคนที่เราบอกว่าไอ้พวกนี้มันคนแล้วมัน drop เนี่ย ไม่ใช่หมายถึงไอ้อันนี้มันคนได้นะทุกคน เราหมายถึงว่าถ้าของจริงคนแล้วมันน่าจะ drop เราหมายความว่าอย่างนี้นะคะทุกคน โอเค แล้วก็จะจัดเรียงเข้าที่เดิม ค่อยๆจัด อาจจะนานนิดนึงนะคะทุกคน แต่เราจะพยายามรีบทันค่ะ ไม่รีบทำค่ะ โอเคจะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็น fruit salad ค่ะ เหมือนของพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้กินนานลืมชื่อแล้วอะ ป้า อ๋อ อ๋อ รู้แล้วจำชื่อได้แล้วของพวก Sizzler ค่ะเหมือนของพวก Sizzler เลย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ลืมชื่อทุกคนที่มัน ที่ ดี ดีดีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรอบทอด อะไรทอดทอดอะอันเนี้ยของ Sizzler อะที่มันเป็นที่แม่ชอบกินอะ
มันอบมันอบ
อ๋อ อันนี้มันอบนะคะทุกคนที่แม่เราชอบกิน แล้วก็อันนี้เป็นสเต็กนะคะโอ๊ยโอ๊ยชน เจ็บ อันนี้สเต็กเนื้อนะคะ อันนี้กุ้งเทมปุระ อันนี้น่าจะเป็นผักทั้งคู่เลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นผักอะไร เป็นเซรามิกนะคะ อันนี้ของโปรดเราเลยใน Sizzler นั่นก็คือแซลมอน แซลมอน ฟ้าชื่อแซลมอนอะไรนะที่หนูชอบกินอะ แซลมอนลมควันเหรอ หรือว่าแซลมอนกระทะร้อนที่หนูชอบกินอะ
มันกระทะร้อน
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแซลมอนโอ้ยกลับด้าน แซลมอนกระทะร้อนนะคะ จะมีราดซอสให้ด้วย แล้วก็มีผัก มีอะไรสักอย่างนะไม่น่าเราเดาว่าน่าจะเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็มีเหมือนผักอะไรสักอย่าง แล้วก็ หน่อไม้ปะเนี่ย ไม่ใช่ดอกหน่อไม้ค่ะทุกคน อันนี้มันผัก ผัก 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 ลืมชื่อผัก โอเค ไม่ต้องพูดแล้วกัน โอเค ก็เป็นเซรามิกเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเหมือนสลัดอะทุกคน แต่ไม่ใช่สลัด สลัดแต่ไม่ใช่สลัดคืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นทุกคนจำขนมปังใน Sizzler ได้ไหมคะ ที่เขาจะเสิร์ฟให้โดยที่เราไม่ต้องสั่งอะ น่าจะเป็นอันนั้น แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย What is this? ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นหัวหอมไอ้ตรงเนี้ย ไอ้วงๆเนี่ย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น มะเขือโลก แต่ว่าเป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ อ่ะเก็บเรียงเรียงเรียงเหมือนเดิม ต่อไปจะเป็น Dunkin' Donuts ค่ะ ตื้อ เป็น Dunkin' Donuts แบบนี้นะคะ จะมีโดนัท2ชิ้น แล้วก็มีกาแฟเนาะ นี่ Dunkin' Donuts นี่ Dunkin' Donuts อันนี้ก็จะเป็น จำชื่อโดนัทไม่ได้เลยนะคะ มีแต่ให้พ่อสั่งให้ นี่ อันนี้จะเป็นโดนัทแบบวงอ่ะทุกคนวงแหวนอ่ะ บ้านเราเรียกวงแหวนนะคะ นี่แล้วก็เป็นกาแฟเหมือนกันหมดเลย แค่เปลี่ยนรูปเฉยๆนะคะ ว้าย ก็มีประมาณนี้ก็เป็น เซรามิกเช่นกัน ต่อ ไปนี่ ซูชิค่ะว้าย หล่นหมดแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นซูชิ น่าจะทำจากไม้จริงๆเลยนะคะ แต่ว่า ไอ้พวก อาหารเนี่ยพี่ไม่แน่ใจค่ะ มารีวิวกันใกล้ๆเลย อันเนี้ยพี่ไม่ค่อยชอบกินซูชินะคะ ก็เลยไม่ค่อยรู้ชื่อเนาะ ก็จะมีบางอันที่เรารู้มั่ง อันนี้น่าจะเป็นซูชิกุ้งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นซูชิแซลมอนดิบ อันเนี้ยไอโลโลอะไรโลโลสักอย่างหนึ่งอะ ส่วนอีกถาดหนึ่งไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกัน อันนี้อะไรอะกับแก้มเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็มีกับแก้มเป็นแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรทุกคน ไข่ม้วนอะคล้ายๆน่าจะคล้ายๆไข่ม้วนนะคะไอ้เหลืองๆขาวๆตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นแซลมอน อันนี้ปลาหมึก อันนี้ โลโลอะไรโลโลอีกแล้วอะ อันนั้นจะน่าจะโรยด้วยสาหร่าย อันนี้น่าจะโรยด้วยไข่กุ้ง คือพี่ชอบกินไข่กุ้งนะทุกคน เราเก็บเลย เพราะว่า เราไม่รู้อะไรแหละ ทุกคนอาจจะคิดว่ามีแค่นี้นะคะ ไม่จริงค่ะ ทุกคนรู้ว่าฉันชอบของจิ๋ว แต่ท่านผู้ชมน่าจะยังไม่รู้ <coughs> นี่ มันก็จะเป็น ที่ ถ้วยไข่สองถ้วย น่าจะต่อไข่สองฟองนะคะ หรือว่าไข่แฝดก็ไม่รู้ นี่ ไข่แดงสองฟองแล้วก็ไข่ขาว พอประมาณเนาะ สวยมากเลยนะทุกคน เราชอบมากเลยเหมือนจริงด้วย น่าจะเป็นเรซินนะคะ ชามน่าจะไม่ใช่เซรามิกแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เราก็จะมาเก็บไว้ที่ครัวประมาณนี้ เฮ้ยไม่โฟกัสก็จะเก็บไว้ที่ครัวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์ในตู้เย็นกันต่อเลย แป๊บนึงนะทุกคน นี่อันนี้ที่เราอยากจะรีวิวมากๆนะคะวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยพ่อซื้อมาให้แล้วมันอยู่ในเซ็ตนะจ๊ะปะนะจ๊ะปะนะจ๊ะปะคืออะไรเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นไอติมมิ้นท์กับโคนสีทองเราจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เราจะวางไว้ตรงนี้ก่อน ย่อ ก้มต่ำอีกรอบหนึ่ง ยากนะเนี่ยการถือ iPad เป็นกล้องเนี่ย อันนี้ก็เป็นไอติมของไอ อะไรลืมชื่อ ป้าอันนี้ไอติมอะไรอะ ลืมชื่อแบรนด์
บัสซินโรบิน
บัสซินโรบินนะคะ ก็จะเป็น ไอติมบัสซินโรบินนะทุกคน
ให้ลูกหมีชิมก่อนตี ชิม เค็มนิดนึงไหม
เค็มหน่อยนิดนึง
เอาน้ำตาลใส่ไหม
นิดนึง
น้ำตาลนะ นี่เราเอาใส่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูท็อปปิ้งกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ขอนั่งหน่อย เมื่อยเมื่อย มันมีสองอันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันก่อน ยังไงฉันก็ต้องเดินอยู่ดีไหม วางไว้เลย มันแยกได้ด้วยนะ สงสัยพี่คนที่ทำลืมติดกาวนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นโฟมแบบนี้ โอ้ย ก็จะมีเชอร์รี่ คุกกี้ ไอที่มันเป็นเหมือนโคนไอติมอะทุกคน แล้วก็โล แล้วก็กีวี ไอติมมิ้นท์ ไอติมโอรีโอ ไอติมวานิลลา ไอติมสตรอเบอรี่ แตงโม ทำไมแตงโมมาเล็กขนาดนี้ทุกคน สงสัยเป็น gummy แตงโมนะคะ ไอแตงโม gummy สิ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ป๊าบ ดูอะไรที่มันพอหน่อยได้ไหม ก็จะมีแก้วมังกรด้วยนะ มีแก้วมังกร รอบที่ 3 4 แล้วนะ ก็ประมาณนี้ เราเก็บจ้า
ต้องมีแหละ
ฮึบ เฮ้ย เมื่อย เริ่มเมื่อยแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นราเมงของเลข 8 แต่ว่าเรายังไม่รีวิว อันนี้ก็จะเป็นไอติมส้มนะคะ นั่งก่อน เมื่อยเมื่อย เอื้อ เออ คัน นี่ โอ้ย ชอบมากเลยนะไอติมส้มอะ ทุกคนเคยกินที่มันแท่งๆอย่างเงี้ยไหม นี่ แล้วก็มีไอติมส้มนะคะ แล้วก็ใบไม้ อันนี้ใบไม้ แล้วมีเชอร์รี่ด้วย อันนี้เชอร์รี่ อันนี้เชอร์รี่ อันนี้แยมนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะว่าไอซี่ๆพวกนี้คืออะไร มันคือส้มนะคะ เราดูจากในกล้องจริงให้แล้ว โฟกัสได้ไหม ขอร้องแหละกล้อง อุ๊ย หายไปไหนแล้ว
ขนตา
ขนตา
บอกแล้วมาขัดทั้งวัน
อ่ะ มีของลูกแกะให้น้องกิน ล้างมือแกะให้ลูกกิน
ประมาณนี้
กินกุ้ง กินกุ้ง
โควิด อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
กินกุ้ง
อันนี้ชอบได้ไหม โอ้ ไม่หล่น ดี อันนี้ไม่หล่น ก็จะมีบิสกิตเหมือนเดิม แล้วก็วิปครีม ไอติมแบบ ไอกิมอีกแล้ว ไอติม ช่วงนี้เหมือนลิ้นไก่สั้นนะคะ สงสัยชอบทำเสียงกังฟูเยอะไปหน่อยนะคะ กังฟูใน เขาเรียกว่าแมวอะ ก็จะประมาณเนี้ย โฟกัสหน่อยได้ไหมกล้องขอร้องอะ นี่สีก็ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็เก็บเหมือนเดิม อ้ายทุกคน อันนี้เขาลืมติดกาวค่ะ เห็นไหมทุกคนเขาลืมติดกาวอะ นี่เห็นไหมมันหลุดออกจากกันเลยอะ เนี่ย น่าจะเป็นแบบ พลาสติกแหละ นะสวยมากเลยนะเนี่ย เหมือนจะเป็นโอริโอนะคะ แล้วก็วิปครีมนิดนึง แล้วก็เชอร์รี่ แล้วก็ไอติมช็อกโกแลตเหรอ
โคตา
แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแม่ ชอบกินไอติมแหละแต่ไม่ค่อยรู้นะคะ
ซื้อข้าวยี่ห้อเดิม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แต่บอกว่ายี่ห้อนี้อร่อย
ไม่รู้อะอะไรเนี่ย
ซื้อยี่ห้อเดิมสีเขียวให้ฉันแปลง
อันนี้เป็นโทนสีม่วงค่ะทุกคน
ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้อร่อยเขาบอก
จะมีอันนี้สีม่วงเหมือนกัน
ข้าวยี่ห้อนี้อร่อยมากเขาบอก
เขาบอกอันนี้น่าจะเป็นบลูเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่สักอัน
คนเรามันแปลก
แล้วก็นี่เป็นไอติมองุ่นค่ะ
อยู่ดีๆบอกว่าซื้อยี่ห้อไม่ดีมา
เอ๊ะหรือว่าเป็นลูกองุ่น อ๋อโทษขอโทษค่ะทุกคน มันเป็นลูกองุ่นค่ะ
มันเสื่อมสภาพหมดแล้วทั้งหูทั้งตาทั้ง
นี่ โฟกัสหน่อยดิเฮ้ย โฟกัส
ห่วยเนี่ย
นี่สวยมากๆเลยทุกคน เราชอบมากๆเลย คือรายละเอียดแสงเงาเขาก็ดีนะเนี่ย ต่อค่ะ อันนี้ต่อไปเลยเนาะ
น้องหมีครับ
กะ
มาแล้วลูกมากินข้าวกัน
เลือกดีด้วยลูก
โอเคทุกคน บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP 2 บ๊ายบาย